ซูชิอาหารที่กระจายตัวได้เร็ว ไม่ใช่เพราะการทำการตลาดนะ แต่เพราะแผ่นดินไหว คลิปที่แล้วเนี่ยผมพาทุกท่านไปรู้จักซูชิกันแล้ว คลิปนี้คือภาค 2 ที่จะมาเล่าต่อว่าทำไมซูชิถึงได้กลายเป็นอาหารประจำชาติของประเทศญี่ปุ่น เรายังอยู่ในยุคเอโดะนะ ยุคที่เฟื่องฟูที่สุดของประเทศญี่ปุ่น และการกินซูชิในเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นก็ยิ่งคึกคักกันมากขึ้น จนทำให้เกิดซูชิเชฟมากมาย และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อในปีนั้นเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น นั่นจึงทำให้ผู้คนล้มตาย ข้าวของเสียหาย และกระจัดกระจายไปที่ต่างๆ หลังจากแผ่นดินไหวสงบลง เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานของผู้คนเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือซูชิเชฟ การที่ย้ายไปอยู่ในตำบลต่างๆ แห่งหนต่างๆ ทำให้เกิดวัฒนธรรมการกินซูชิที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว นี่เองจึงเป็นสาเหตุทำให้ซูชิออกนอกเมืองหลวงเป็นครั้งแรก แต่เวลาผ่านไปไม่นาน วงการซูชิก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อการเกิดขึ้นของซูชิสายพาน ขณะนั้นมีลุงคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่เมืองโอซาก้า มีนาม